สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็น Apple Watch นะครับ ตัว Nike นะครับ เป็นซีรีส์สามนะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Apple Watch Series สามนะครับ หน้าจอนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ยังสวยๆ ใสๆอยู่เนาะ มีรอยขนแมวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ดูตัวเครื่องก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังสวยมาก ตัวนี้เป็นจุดสีแดงเนาะ ก็คือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ นี่ฮะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไม่เคยตกไม่เคยซ่อมอะไรนะครับ เครื่องเดิมๆเลยเนาะ นี่นะครับ จอ สี่สิบสอง มิลก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นตัว จี พี เอส แล้วก็ แอล ที อี ก็คือตัวที่สามารถใส่ซิมได้นะครับ โอเคเนาะ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เนี่ยระบบภายในครับ ยังทัชสกรีนลื่นๆอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ภายในเขาเนาะ โอเค นี่นะครับ อันนี้ครับ cellular เนาะ ตัวใส่ซิมได้นะครับ โอเค มาดู display กันดีกว่านะครับ นี่ปรับแสงนะฮะ ปรับแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ มาประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็มาดูเถี่ยวถึงระบบเสียงนะครับ ยังดังชัดเจนอยู่นะครับ ขอลดเสียงหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็แบตเตอรี่เนาะ อันนี้นะครับ สุขภาพแบตนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถึงถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้เยอะยาวอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ Calculator Radiator Cruise Health นะครับ Heart ก็หัวใจอะไรพวกนี้เนาะ เป็นพงเพลง เวลาหลับตั้งนาฬิกาปลุก Workout นะครับ เวลาเดิน เวลาออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคเนาะ เรียกว่าครบถ้วนนะครับ ใช้งานได้ปกติพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีเป็นสายล็อกนะครับ แล้วก็เป็นสายสั้นนะครับ แล้วก็มีเป็นสายยาวนะครับผม เรียกว่าอุปกรณ์ครบกล่องเนาะ มีสายชาร์จนะครับ รุ่นนี้จะมีหัวชาร์จให้นะครับ ของแท้เดิมๆของเขาหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะลงอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้แล้วครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับ เครื่องพร้อมใช้งาน ท่านสามารถซิงก์กับโทรศัพท์ท่านแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ